สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวัน ศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าจะให้ชม พระของขวัญที่หลวงพ่อแจกไปเมื่อปีใหม่นะครับ เป็น หลวงพ่อทวดเนื้อว่าน พิมพ์เตารีดด้านหลังท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ กล่องดำไหมกล่องดำไหม โอ้ย กล่องดำนี่เป็นแบบนี้นะครับ กล่องดำดำ หน้ากล่องจะเขียนว่าหลวงพ่อทวด ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีเลขมงคลอยู่นะครับ365 365 วันดีทุกวัน เดี๋ยวเรามาชมกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ชม2พิมพ์นะวันนี้จะให้ชม2พิมพ์นะครับ คือ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะปี56เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันให้ดู ระหว่างปี56กับปี65มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับจะให้ชม2พิมพ์เลย2พิมพ์2ปีนะครับ องค์นี้ ปี56นะครับนี่ พิมพ์เตารีดเนื้อว่านโบราณ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ วัดห้วยมงคลปี2556อันนี้คือรุ่นแรกเนื้อว่านที่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหลังนะครับพิมพ์เตารีด นี่เป็นรุ่นที่2ปี65หลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณดีทุกวันมีเลขเหมือนกับพิมพ์พระรอดเลยนะครับพิมพ์พระรอดองค์ที่ผมถ่ายไปคลิปที่แล้ว คือองค์นี้นะครับ365ดีทุกวัน365ดีทุกวัน เป็นเลขมงคลของ อาจารย์ เป็นหนึ่งสินแสเป็นหนึ่งนะครับ มาชมข้างในกัน ชมข้างในกันเปรียบเทียบกันระหว่าง รุ่นแรก กับรุ่นถือว่าเป็นรุ่น2ได้ไหม พิมพ์จะใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับพิมพ์ใหญ่กว่ากันนิดนึงองค์พระจะดำกว่าด้วย พิมพ์ใหญ่กว่านิดนึง องค์นี้จะดำกว่าองค์นี้จะออกโทนสีแดงๆนะครับ ข้างหน้าหลวงพ่อทวดพิมพ์เดียวกัน พิมพ์เดียวกันใหญ่ๆเหมือนกัน แต่ช่องว่างระหว่างพิมพ์ พิมพ์นี้จะยาว ตรงหัวนี้จะยาวขึ้นไปนะครับ หัวนี้ยาวขึ้นไป ทำไมหัวถึงยาวทำไมหัวถึงแหลมกว่าดูด้านหลังนี้นะครับ มาดูที่ด้านหลัง รุ่นแรก ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นหน้ายักษ์ ส่วนรุ่นใหม่นี้ ท้าวเวสสุวรรณเป็นหน้าหล่อหน้าเทวดานะครับ หน้าเทวดาหัวแหลมๆ ก็เลยต้องแกะพิมพ์ขึ้นมาให้สูงขึ้นมาอีกนะครับแกะพิมพ์สูงขึ้นมาอีก เทวดาหัวแหลม พิมพ์พระก็เลยใหญ่กว่ากันนิดนึงสูงกว่ากันนิดนึงนะครับ ความยาว ยาวกว่ากันนิดนึง หน้าเทวดากับหน้ายักษ์ ซูมให้ดูมวลสาร ตรงนี้จะเขียนว่าวัดห้วยมงคลชัดยังชัดยังนี่วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นพิมพ์ลึกเข้าไป คนที่เคยเช่าไปแล้วที่เป็นเนื้อโลหะ ตรงท้าวเวสสุวรรณนี่จะนูนออกมานะครับส่วนพิมพ์นี้จะลึกเข้าไป นี่ซูมให้ดูมวลสาร อันนี้จะมีทั้งผงสุวรรณมงคลผงทรายทองโรยอยู่นี่นะครับ ซูมขึ้นมาอีกสิ นี่นะครับผมไม่ได้ติดกล้องนะภาพอาจจะแตกหน่อยหนึ่งนะครับ โรยผงทรายทองโรยผงสุวรรณมงคลที่เราเห็นเป็นเม็ดเม็ด แดงๆเหลืองๆเงาๆนี่แหละครับคือผงทรายทองผงสุวรรณมงคลผสมกันอยู่ในนี้ พิมพ์นี้จะหนักไปทางดินกากยายักษ์ ดินกากยายักษ์เยอะกว่ารุ่นแรกรุ่นแรกนี่ว่านเยอะนะครับนี่ว่านโบราณว่านเยอะ ว่านเยอะ โทนสีพระก็เลยไม่เท่ากัน องค์นี้ก็เลยเป็นสีออกสีดำไปเลย องค์นี้ก็จะออกโทนแดงๆ ตัวนี้จะเบามากอันนี้จะหนักนิดหนึ่ง เนื้อว่านโบราณนี้เบานะครับ เบาเบาว่านเยอะว่านเยอะก็จะเบาทำให้พระเบา ถ้าดินเยอะพระก็จะหนักแล้วเนื้อพระก็จะแน่นกว่ากันด้วย นี่เป็นพิมพ์ที่แจก บางองค์ก็สวยบางองค์ก็ไม่สวย บางองค์ก็เต็มบางองค์ก็ไม่เต็มช่างบอกว่าบางองค์ก็เต็มบางองค์ก็ไม่เต็มนะครับ แต่ว่าใครจะได้องค์สวยไปนี่ผมให้ดูองค์แบบนี้ เปรียบเทียบอีกองค์หนึ่ง นี่องค์สวยกับองค์ไม่สวยบางองค์ก็เต็มบางองค์ก็ไม่เต็ม ช่างไม่ได้ทำความสะอาดบล็อก ภาพเลยไม่ชัด ท้าวเวสสุวรรณเลยไม่ชัดตัวหนังสือไม่ชัด หน้าตาไม่ชัด หน้าเบลอๆหน้าเบลอๆเหมือนของปลอม <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ของปลอมนะครับของแท้นี่แหละแต่ช่างไม่ได้เช็ดบล็อก รายละเอียดก็เลยหาย บางทีมีเนื้อพระติดอยู่ในบล็อกไม่ได้เช็ดมันก็จะไม่คมนะ แจกไปเมื่อปีใหม่นะครับ ประมาณ 20,000 องค์นะไม่รู้หมดหรือเปล่านะครับ พิมพ์ใหญ่เตารีด หนังท้าวเวสสุวรรณ ปลุกเสกปี 65 เสกพิธี พรหมประสิทธิ์นะครับปลุกเสกในบทพิธีพรหมประสิทธิ์ ตรงกับวันพฤหัสที่ 29 ธันวาคม 2565 ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เปรียบเทียบกันระหว่าง ปี 56 กับปี 65 ปี 56 นี้มีให้บูชานะครับ องค์ละ 199 ส่วนปี 65 นี้ไม่มีเป็นพระแจกปีใหม่นะครับ ไม่มีให้บูชา นี่ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ถ่ายไว้ให้ชมนะครับรุ่นนี้ยังมีให้บูชานะครับ 199 อันนี้ไม่มี โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหน รอว่างๆก่อนนะครับ น่าจะอีก 2-3 วัน